แห่โยงโจทก์เก่า เป็นพี่ทนได้ไหม ธัญญา อาร์สยามฟิวส์ขาดฟาดเดือดชะนีคนหนึ่งแซะไม่เลิกแถมล่าสุดด่าพ่อแม่ตายทำชาวเน็ตแห่โยงโจทก์เก่าหรือเปล่า ทำเอานักร้องลูกทุ่งสาวอารมณ์ดี ธัญญา อาร์สยามสุดจะทนแล้วฟิวส์ขาดขั้นสุดกลางไลฟ์ออกมาฟาดเดือดชะนีแซะไม่เลิกแถมล่าสุดชะนีคนนี้ยังแซะแรงไปถึงพ่อแม่ของธัญญาตายอีกด้วย โดยธัญญาออกมาซัดกลับคนที่มาด่าเธอกลางไลฟ์ว่า ตายแล้ว พ่อแม่ใครตายพูดให้มันดีๆนะคืนนี้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนและอดทนมาตลอด ซึ่งถ้าจะด่าก็ด่าแค่ธัญญาคนเดียว เพราะธัญญารับเรื่องที่ถูกด่ามาตลอดอยู่แล้ว ที่อีกฝ่ายเอาอดีตมาคอมเมนต์แซะอยู่นั้น เอาพ่อแม่ตัวเองมาเล่นดิ จะเอาพ่อแม่คนอื่นมาเล่นทำไม พร้อมกันนี้ธัญญายอมพนมมือไหว้กราบออกสื่อสวัสดีทุกคนที่รู้จักชะนีที่เข้ามาแซะเธออีกว่าวันนี้หนูกราบเรียนตรงนี้ถ้าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของผู้หญิงคนนั้น ขอความกรุณาจริงๆสั่งสอนบุตรหลานของท่านให้หยุดละลานถึงพ่อแม่ และบุพการีของคนอื่นหยุดด่าแม่หนูต่อให้แม่หนูจะไม่ดีขนาดไหนหนูก็รักแม่หนูและหนูไม่ต้องการให้ชะนีคนนี้มาด่าแม่หนู ซึ่งวันนี้หนูกราบถึงญาติโกโหติกาของผู้หญิงคนนั้นเลย ถ้าได้มาดูคลิปนี้ไปบอกเขาด้วยว่าหยุดให้เขามาด่า และแซะพ่อแม่หนูถ้าครอบครัวหนูมันไม่ดีหยุดพูดถึงครอบครัวหนูต่างคนต่างอยู่หยุด และไม่ต้องตามแซะตามโพสต์ตามเม้นต่างๆ พร้อมถามกลับคนที่แซะตัวเองว่าต้องลามถึงพ่อแม่ของธัญญาเลยหรอต้องมาบอกพ่อแม่ตายแบบนี้หรอ โดยตอนนี้คุณแม่ของธัญญายังมีชีวิตอยู่แต่คุณพ่อได้เสียชีวิตแล้ว ส่วนแฟนหนุ่มอาโลคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่แต่แม่เสียชีวิตแล้ว พร้อมถามกลับคนที่ด่าอีกว่าแล้วใครพ่อแม่ตาย